ครับกลับมาแจ๊บดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็รักเป็นประจำทุกวันเช้าบ้างสายบ้างบ่าย บ้างก็มีนะ โอ้วันนี้ต้องขออภัยมาบ่ายแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าครูตื่นสาย <laughs> นะครับ โอ้งานมายาวหลายวันก็เลยอ่าเมื่อคืนพองานจบก็ พักผ่อนเต็มที่นะแล้วก็เร่งหนังสือด้วยส่วนหนึ่งนะหนังสือนี่ถ้าใครไม่ได้เป็นเจ้าของนะผมว่าโอ้เสียใจสุดๆนะเพราะเนื่องจากว่าผมพยายามทำให้มันดีที่สุดนะก็คือช้าหน่อยแต่ว่าทำให้มันดีที่สุดแล้วใครที่ได้ไปผมจะแถมไอ้ตัวอีกนั่นด้วยนะคือแถมนะะของแถมนี่อาจจะสงวนลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะหนังสือผมให้อยู่แล้วแต่ว่าตัวที่แถมไปหมายถึงว่าหนังสืออีกเล่มหนึ่งซึ่งเป็นอะไรต่างๆนานาจะแถมไปแต่ว่าของแถมต้องขอสงวนนะอาจจะได้ไม่ครบทุกคนนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาจำมันมันมีจำกัดด้วยส่วนหนึ่งอาจจะหมดแล้วไงเพราะว่าเป็นหนังสือที่หมดไปแล้วเพราะครึ่งปีไปแล้วนะครับจะครึ่งปีไปแล้วอาจจะหมดไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วย นะของแถมนะ ของแถมหนังสือนี่ถ้าใครไม่ได้ไปโอ้โหสุดยอดมากๆขอบคุณด็อกเตอร์ด้วยที่ทำ pattern ยามทุกวันแล้วก็ครบทุกชั่วโมงมาให้นะโอ้เมื่อเช้าก็พิสูจน์แล้วว่าได้ชัดเจนมากๆนะโอ้เมื่อเช้านี่ก็เอามาให้ชัดเจนแล้วถือว่าสุดยอดมากขอบคุณนะที่ทำ pattern มาให้ถือว่ามันก็ใช้เวลาพอสมควรนะไอตัวที่ท่านทำ pattern มาก็ใช้เวลานี่แหละครับมันความยุ่งยากความละเอียดมันต้องมีนะเพราะตัวเลขมันเยอะนะเวลาเราจะคัดอะไรมาต่างๆนะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเช็คแล้วเช็คอีกห้ามผิดพลาดไม่ได้ไงเป็นสำคัญนะบางทีเราก็มีผิดพลาดใช่ไหมในช่องบางทียังมีผิดพลาดเลย <laughs> อาจารย์ยามผิดอาจารย์ อาร์ เอส ผิดอาจารย์ <laughs> ตลอดน้ำผิดอะไรมันก็มีผิดเพราะตัวเลขมันเยอะอะเราอยู่กับตัวเลขเยอะบางทีเราดึงตรงนั้นมาดึงตรงนี้มาแล้วเราลืมแก้นะครับเพราะบางบางสิ่งบางอย่างมันมันใช้ pattern แต่ว่าเราต้องมาแก้ตัวเลขแค่นั้นเองนะครับบางทีก็ลืมแก้ต้องขออภัยด้วยอ้าววันนี้ก็มาสายนิดหน่อยวันครูครับวันนี้วันครูถือว่าเป็นวันสบายๆนะก็เลยเทศกาลเลยช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะก็ถือว่าเราก็ได้สุขสันต์วันปีใหม่ไทยก็คือช่วงสงกรานต์มาก็มีความสดชื่นมีความสมหวังมีความปรารถนาเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วว่าใครที่เรียนรู้ใน pattern ของวันพุธไปนะถ้าใครไม่ได้เมื่อวานนี้นะท่านต้องมาทบทวน ตัวท่านเองนิดหนึ่งว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้เพราะผมเน้นย้ำอยู่แล้วว่าใครที่อยู่ในช่องใครที่เป็นสมาชิกใครที่เป็นอะไรเมื่อถึงวันพุธปุ๊บเนี่ยตัวเลขจะเน้นเลยก็คือตัวที่ออกนั่นแหละครับตัวที่ออกนี่แหละครับก็เน้นเน้นเลยครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ข้างบนเขาเป็นสองเจ็ดใช่ไหมถ้าเป็นสองแปดแล้วโอ้โหงามหรูเลยนะงามหรูเลยแต่ว่ามันอัศจรรย์อย่างหนึ่งคือตัวเลขยาม เลขยามนะเลขยามเมื่อวานท่านไปดูครับมันมีแค่สามตัวคือมีสองมีหกมีเจ็ดเนี่ยถ้าท่านที่ได้ pattern ไปนะท่านดูได้เลยของเมื่อวานนะเมื่อวานวันพุธนะอ่าแล้วก็อ่า pattern เมื่อวานนี้มีเลขแค่นี้เลยคือสอง เจ็ดอ่าหก สอง เจ็ดครับมาครบ มาครบสามตัวเลขมีแค่สามตัวเท่านั้นในรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมอัศจรรย์นะ คือสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวเนี่ยยามตาทิพย์ตาผมถึงว่าโอ้โหมันอัศจรรย์ อัศจรรย์ที่ท่านได้เรียนไปแล้วที่ผมเคยสอนไปอะไรไปต่างๆนะนะผมว่านั่นมันคุณค่ามหาศาลนะที่ท่านได้ไปแต่ว่าท่านต้องใช้เป็นท่านต้องนิ่งกับเขา นะท่านต้องนิ่งกับเขาใจไม่คือใจต้องอยู่กับวิชานะใจอย่าไปห่วงเรื่องอื่นใจอยู่กับวิชาอย่างเดียวเนี่ยผมว่านั่นคือสุดยอดอยู่แล้วที่ผมสอนท่านไปเอามาชดเชยเรื่องอะไรต่างๆนานาที่บางทีก็คือสอนแล้วแถมหนังสืออะไรเนี่ยส่วนที่วิชาที่ท่านได้ไปผมว่าสุดยอดแต่ท่านต้องนิ่งๆไงอย่างเมื่อวานเป็นไงครับเต็มเต็มสองเจ็ดเต็มเต็มเลยนะยาม pattern ยามเลยท่านไปดูท่านย้อนกลับไปดูนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆถ้าใครยังไม่ได้เรียนวันนี้ เรื่องยามตาทิพย์ส่องดาววันนี้นะวันนี้ประมาณสักสิบห้านาฬิกาเนี่ยสิบห้านาฬิกาเนี่ยวันนี้นะวันนี้สิบห้านาฬิกาเนี่ยผมจะเข้าไปสอน pattern นี้วันนี้ ท่านจะได้ครบทุกวันนะได้ครบทุกวันได้ครบทุกเวลาด้วยเพราะฉะนั้นโอ้ถ้าใครไม่เข้าวันนี้นะผมว่าพลาดอย่างยิ่งเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยวันนี้นะบ่ายสามโมงนะครับถือว่าสุดยอดมากแต่ผมจะอธิบายให้ฟังแต่ว่าทำ pattern ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอบคุณดรที่ส่งทำให้เรียบร้อยแต่ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแต่พอดีดรท่านทำมาเรียบร้อยมากผมก็เลยจะขออนุญาตใช้ของของดรเลย <laughs> นะแต่ว่าผมทำไว้แล้วในหนังสือมันมีครบจบกระบวนความแล้วไงแต่ว่า ดรมามันมันเป็นภาพเรียบร้อยแล้วผมจะขึ้นให้ดูวันนี้นะท่านที่เข้าไปวันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆและความอัศจรรย์ของยามตาทิพย์สองดาวเนี่ยโอ้อัศจรรย์จริงเมื่อวานเนี่ยมีเลขสองตัวคือมีเลขแค่สามตัวคือหก สอง เจ็ดท่านไปดูอัศจรรย์จริงไม่ได้พูดเกินเหตุนะไม่ได้พูดเกินเหตุแล้วก็ไม่ได้โม้ด้วยไม่ได้พูดเกินเหตุท่านกลับไปดูนี่คือช่อง AHi Channel ครับเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นเป็นเจนความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆเมื่อวานนี่ชื่นใจจริงๆ จริงๆนะเมื่อวานเนี่ยเอาวันนี้ไม่พูดมากนะแต่ว่าพูดมากผมขึ้นให้ท่านดูเลยกันเพราะว่าผมบอกแล้ววันพุธคืออะไรเนี่ยนะผมบอกแล้ววันพุธนี่คืออะไรเนี่ยผมบอกท่านเรียบร้อยแล้วบอกตั้งย้ำบอกย้ำบอกย้ำบอกหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เลย หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยโอ้เต็มเต็มนะครับลอตเตอรี่ก็เต็มเต็มเลยเห็นไหมลอตเตอรี่เต็มเต็มมาลอตเตอรี่เต็มเต็มเลยนะครับเออได้ลอตเตอรี่เต็มเต็มแต่ว่าแต่ว่าสองเจ็ดไม่เป็นไรเขาขึ้นข้างบนแต่ว่าลอตเตอรี่เต็มเต็มมาเต็มเต็มเลยนะครับโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากอัศจรรย์นะผมว่าวิชาที่ท่านได้ไปนี่อัศจรรย์ท่านหาที่ไหนไม่ได้หรอกผมเชื่อได้ ผมเชื่อได้ว่าท่านหาวิชาแบบนี้ที่ไหนยากมากจริงๆนะเพราะว่าวิชานี้มันเป็นเราคัดสรรมาจากคัมภีร์ที่สุดยอดจริงๆนะทั้งพระทั้งเป็นคัมภีร์ที่มาจากเมืองนอกทั้งเป็นคัมภีร์ที่มาจากบ้านเราทั้งเป็นคัมภีร์ที่ครูบาอาจารย์บ้านเราที่เขียนไว้แต่งไว้แล้วเราก็ค้นคว้ามาแค่นั้นเองโดยเฉพาะในเรื่องของยามทอนไขปริศนาภาษายามนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากนะใครมีความสนุกใครมีความอะไรเรื่องไขปริศนาภาษายามนี่โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะอ้าววันนี้ก็ว่าไปตามนี้นะได้ไปตามนี้อ้าวเมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่รวยคนที่รวยคนที่รวยคนไม่รวยมารวยวันนี้ <laughs> วันนี้รวยต่อวันนี้รวยต่อนะครับวันครูรวยต่อนะวันครูนี่รวยต่อถ้าท่านได้ pattern ของวันครูไปเนี่ยโอ้โหง่ายมากมาแต่เช้าได้แต่เช้านะลงตรงไหนก็ได้ลงตรงไหนก็ถูกลงตรงไหนก็มาอย่างเงี้ยและท่านใหญ่ง่ายมากถ้าไม่ลงตามช่วงห่วงเวลาเลยนะถ้ายามตาทิพย์สองดาวนี่ถือว่าโอ้มาลงตามห่วงช่วงเวลาเป๊ะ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 เลยนะสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดจริงๆไม่มีวิชาไหนที่เกินวิชานี้แล้วครับนะในเรื่องของห่วงช่วงเวลาเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของตัวอื่นที่ผมสอนท่านไปว่าจะเป็น อาร์ เอส เค โอ เอ็น ดี เอ็ม วาย อะไรต่างๆนะนะอันนั้นเขาก็เป็นเป็นดาวที่เด่นทั้งวันไงแต่พอท่านได้สามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวท่านเจาะเข้าไปเลยจะเอาเวลาไหนตื่นนอนเวลาไหนจะจิ้มเวลาไหน <laughs> จะตะกิดเวลาไหนนี่โอ้โหสุดยอดมากวิชาสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสุดยอดมากเอาวันนี้วันครูนะวันครูนะไปดูสาย relate วันครูเลยครับนะสาย relate วันครูวันนี้ขออนุญาตครูอีกวันหนึ่งนะจะเอา Executive Channel มาให้ท่านดูนะเอา Executive Channel แต่ Executive Channel นี่รู้สึกตัวล็อกเป้านี่พอจะหายไป หายไปหายไปวานนี่ผมก็ใส่ตัวล็อกเป้าเต็มๆมาห้าหนึ่ง มาห้าหนึ่งอะเราใส่ตัวล็อกเป้าเต็มๆเลยมาห้าหนึ่งโอ้ยก็มาเหมือนกันนะแต่เขาแยกไว้อยู่ข้างหน้าหนูโอ้จะได้จะได้กับเขาเราจะได้ตังค์กับเขา <laughs> ไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้โอ้มาห้าหนึ่งเต็มๆเลยเพราะว่าตัวล็อกเป้าถ้าขึ้นสาธารณะเมื่อไหร่นี่ล็อกเป้าเรารู้สึกว่าท่านไม่ค่อย happy กับสาธารณะเท่าไหร่หรือยังไงไม่รู้แต่แต่ขออนุญาตท่านอีกวันหนึ่งนะขออนุญาตท่านอีกวันหนึ่งแล้วกันครูนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยเป็นเรื่องของสมาชิกนะครับท่านใดที่ อ่าเป็นสมาชิกอยู่รับชมไม่ได้ก็แจ้งผมไปนิดหนึ่งนะพรุ่งนี้จะได้ขึ้นเป็นสมาชิกนะใน Executive Channel วันนี้ขออนุญาตครูเพราะเป็นวันครูขออนุญาตครูสักวันหนึ่งนะครับมาให้ดูนะครับใน Executive Channel นะเอามาให้ดูนะวันนี้มาดูแต่ว่าวันนี้ท่านดู relate ไปก่อน relate วันนี้ก็คือ แอล โอ ดี หนึ่งหกเจ็ด แอล โอ ดี รัฐบาลเมื่อวานก็เต็มๆนะเจ็ดอะไรสักอย่างผมจำได้ แอล โอ ดี แอล โอ ดี นี่เป็นเป็นก็เรียกเป็นวิชาที่สุดยอดมากนะ แอล ดี เป็นวิชาที่สุดยอดมาก วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนอวิชาตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งไปรวมกับไปรวมกับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าหากว่าท่าน แอล ดี เนี่ยมันจะเป็นห่วงช่วงเวลาเหมือนกัน และถ้าเกิดว่าท่านเอาไปรวมกับ สามสิบห้า ภูมิตาทิพย์สองดาวนี้จะเป็นอัศจรรย์ของดวงดาวอีกทีหนึ่งวันนี้ผมจะสอนสองจุดนี้นะสอนสองจุดนี้ให้ท่านซึ่งมันอยู่ในหนังสือนั่นแหละครับท่านที่ได้ใส่หนังสือไว้อะไรได้ไว้ถ้ายังไม่ได้หนังสือก็ขอผมก็ขอเกรงใจท่านมากๆเหมือนหนังสือนะก็นานพอสมควร <laughs> ต้องขอไปท่านจริงๆแต่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยทำมาออกมาแล้วจะส่งให้ท่านนะครับ แต่ว่าวันนี้ท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ตรงนี้ได้เพราะมันก็คืออยู่ในหนังสือนะทั้งจริงมันก็คืออยู่ในหนังสือท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ตรงนี้ได้นะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับอ้าววันนี้นะอันนี้เหมือนไม่มีนะวันนี้เหมือนไม่มีครับเราเจอแต่ แอล ดี หนึ่งหกเจ็ดนะหนึ่งหกเจ็ดก็เจอเจ็ดเนี่ยครับถ้าเราเอาถ้าเราตัวนี้มา เค เอ็น มันเจ็ดกับสองตัวนี้มันหนึ่งหกเจ็ดก็เจอเจ็ดอะครับเจอเจ็ดท่านจะเอาไปเจ็ดอะไรยิงเจ็ดอะไรก็ได้นะเจ็ดท่านก็ดูตัวนี้ศูนย์ ห้า สี่ หก แปด ห้า สามแล้วเจอห้า สอง ห้าก็เจ็ด ห้าก็ได้นะเดี๋ยวเราเจอเจ็ด ห้าก็ได้ก็ใส่ไปเจ็ด ห้าก็ได้เจ็ด ห้า เจ็ด สามเนี่ยท่านก็ใส่ได้เลยเจ็ด ห้า เจ็ด สามเนี่ยท่านใส่ได้เลยนะอันนี้คือคือเราดู relate ปุ๊บเราดูตัวนี้ เค เอ็น มันเจ็ดกับสองใช่ไหมครับตัวนี้มันคือเจ็ดไงถ้าเกิดเจ็ดไม่มาไม่มีอะไรก็ท่านก็ดูหกนะตัวหกก็ได้ relate ตรงนี้ก็ต้องจัดหก สองเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะหก สองนี้ก็ได้นะอ่าหก สอง สอง หนึ่งเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหนึ่งเราไม่เจอใน relate นะเราไม่เจอใน relate ประมาณนั้นนะ อันนี้คือวิธีการดู relate ไปไปลักษณะอย่างนี้เอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตาระบบก็วิเคราะห์เจาะจัดตาระบบวันครูนี่ก็ตามนี้วิเคราะห์เจาะจัดตาระบบไม่กังวลนะผมว่าไม่กังวลสายหวานยาวก็ไม่กังวลแต่เลขมันเยอะนะสายหวานยาวคือตัวเลขมันเยอะอ่าเรื่องมันเยอะมันก็คือลงทุนเยอะแต่ว่ากำไรน้อยไงแต่ว่าก็ได้กำไรแน่นอนนะแต่ว่ามันจะลงทุนเยอะนิดหน่อยกำไรมันไม่มากบางทีท่านก็ไม่ถูกใจท่านไงอ่าถ้าท่านท่านจะอะไรอยากอยากจะวัดดวงเลยดูสายหวานสั้นสายหวานสั้นต้องมีตัวเจาะท่านต้องเรียนนั่นแหละเพราะว่าเรียนเข้าไปปุ๊บแต่ว่าจริงๆแล้วใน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 วิเคราะห์เจาะจากแต่ระบบนี้นะก็ตามนี้วันนี้สองกับเจ็ดทำมาร้อยได้ตังค์ใช่ไหมเดี๋ยวผมขยับนิดหนึ่งครับขยับนิดหนึ่งอ่าขยับนิดหนึ่งครับอ่ามันเลื่อนเข้าไปข้างบนนิดหนึ่งเนี่ยสองกับเจ็ดทำมาร้อยได้ตังค์ใช่ไหมล่ะสองกับเจ็ดทำมาร้อยได้ตังค์แล้วโอเดสมันก็หกกับเจ็ดก็เจอเจ็ดอ่ะก็เจอเจ็ดก็เน้นเจ็ดเดี๋ยวเอา ดี เจ อาร์ ดี เจ อาร์ ก็คือสี่กับเจ็ดใช่ไหม ดี เจ อาร์ ก็สี่กับเจ็ดก็เจอเจ็ดอ่ะครับก็ไม่มีอะไรก็จัดเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนี้ก็ได้นะจัดเต็มๆเนี่ยเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดหกเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเราเจอไงเพราะเราเจอเจ็ดไงเจอเจ็ดทั้ง ดี เจ อาร์ แล้วก็ทั้ง อาร์ โอ เดส คือ ดี เอ็ม วาย นะครับเจอเจ็ดแล้วก็เจ็ดกับสองทำให้เราได้ตังค์ก็เจอเจ็ดถ้าเจ็ดไม่มาอะไรจังก็สอง หกสิก็จัดไปดิสอง หกเนี่ยครับสี่ สอง หกก็จัดไปตามนี้นะถ้าสี่ สอง หกถ้าเจ็ดไม่มาเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้เราหกกับเจ็ดไงถ้าเจ็ดไม่มาก็เราเจอหก หกไม่ไม่มีอะไรก็มีแค่สอง หกเนี่ยวางตรงเป๊ะพอดีแล้วก็สี่ สอง หกก็จัดไปตามนั้นเนี่ยเห็นไหม ก็จัดไปตามนั้นอ่ะเดี๋ยวผมหลบให้ท่านนิดหน่อยสายวันยาวท่านที่ชอบสายวันยาวก็ตามนี้ไม่มีปัญหานะสายวันยาวนี่ถือว่าผมว่าก็ได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ว่านะมันตัวเลขมันเยอะไงอย่างที่ท่าน เคยพูดมาบอกอาจารย์ตัวเลขมันเต็มจอไปหมดแล้วก็ใช่มันเป็นมันเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ดวงดาวนะครับเราไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์ไงผมก็เน้นอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็วางตามนี้นะเลขดาวเด่นของแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็มาจับวางมันก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่าให้มันไปเหมือนเราเขย่าติ้วเหมือนเราถูเอามองเอาอย่างนี้มันไม่ได้นะครับเพราะอันนี้มันเป็นหลักวิชานะครับมันเป็นหลักวิชานะท่านอยากได้ตัวเดียวชุดเดียวท่านก็ไปเขย่าติ้วเอานะ เขย่าติ้วเอาได้ตัวเดียวแน่นอนนะอย่างนั้นนะแต่ว่ามันก็วัดตัวเดียวก็วัดดวงไงถ้าก็วัดดวงถ้าท่านมีดวงก็ได้แน่นอนแต่คนที่ไม่มีดวงก็ต้องอาศัยสายหวานยาวนี่แหละครับนะสายหวานยาวการลงทุนนี่แหละครับนะสายสายหวานยาวการลงทุนนี่แหละอันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านไม่มีดวงท่านก็อาศัยแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่มีดวงเราก็อาศัยแบบนี้ถ้าคนมีดวงก็วัดดวงเลยไปเขย่าติ้วมาตุ๊บตกลงมาก็ตรงตรงเลยก็เอาก่อนที่ผมไป โน่นที่ไปอะไรสมุทรปราการเจ้าพ่ออะไรปู่เจ้าสมิงพรายไปเขย่าติ้วมันก็เต็มเต็มเลยเหมือนกันนะนะได้ตัวเดียวมาหนึ่งศูนย์เต็มเต็มเลยปรากฏว่าก็นั่นแหละก็ออกหนึ่งศูนย์นั่นแหละเต็มเต็มเลยแต่ว่าหนึ่งศูนย์เขาเราไปขอขอลาวไงอ่าขอลาวขอลาวขอไปลาวไงเราขอขอไปเที่ยวลาวเราก็เลยไปรอไปเที่ยวลาวแต่ขันมาฮานอยสักก่อนถ้ามาเวียดนามสักก่อน <laughs> เราก็เลยอดเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็อย่างนี้เหมือนกันว่าต้องมีที่ดักไงใช่ไหมเออเป็นลักษณะอย่างนี้นะคืออันแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเลขทางโหราศาสตร์นะตำแหน่งดาวทางโหราศาสตร์เมื่อมันมีดาวอะไรรวมกลุ่มกันแล้วก็มาจัดกลุ่มกันตามนี้ก็เลยได้สายหวานยาวออกมาตามนี้นะอันนี้ต้องต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยโอ้อาจารย์มันดูซิว่าอะไรเอา ดี เจ อาร์ มันสี่กับเจ็ดเจอไหมเอาสี่ก็เจอเจ็ดก็เจอก็เยอะอยู่เหมือนกันเอาตัวนี้เราเจอเจ็ดเอาตัวนี้เราเจอเจ็ดก็เจ็ดตัวเดียวต้องวางเจ็ดตัวเดียวก็แถวเจ็ดเลยแถวเจ็ดเลยอะไรอีกอาจารย์คืออะไรนามคืออะไรล่ะเอาทั้งนามคืออะไรก็จัดไปเลยแค่เหลือแค่สองชุดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือถ้าท่านเรียนแล้วท่านจะรู้เลยคัดมาเหลือแค่สองชุดวัดดวงอ้าวอาจารย์ไม่บอกอ่าไม่ไม่บอกเลยว่าไอ้สองชุดคืออะไรเอาก็ไม่รู้แต่ก็ดูเอาที่เนี่ยขยับอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยท่านก็ดูเอาที่ <laughs> เห็นไหมล่ะเนี่ยอยู่ตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยเออจะไปคิดอะไรมากมายอยู่ตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยดูดิเนี่ยเอาขยับให้มันตรงหัวอีกหน่อยเดี๋ยวขยับขยับให้มันตรงหัวอีกหน่อยอยู่ตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยอาจารย์อาจารย์บอกหน่อยจะไม่ได้เอ้าก็อยู่ตรงไหล่ตรงหัว <laughs> โอ้ยอาจารย์จะทรมานไปทำไมเนี่ย <laughs> เอาเนี่ยเนี่ยตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยเอาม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 าตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยมาทางไหนอ่ะทางนี้เอาตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงไหล่ตรงหัวเนี่ยหัวคืออะไรก็ใส่ไปดิเต็มเต็มมันสามตัวแตกเลย <laughs> หัวคืออะไรใส่ไปดิหัวเนี่ยหัวหัวหัวเนี่ย <laughs> ไหลไหลไหลคืออะไรล่ะไหลคืออะไรเนี่ยไหลคืออะไรก็ใส่ไปดิได้สามตัวแตกแล้ววันนี้นะโอ้ยอาจารย์บอกไปไม่ได้โอ้โหขนาดนี้ยังจะให้บอกอีกเลยเนี่ย <laughs> อ่าพี่ต๊อกขนาดนี้ยังจะให้บอกอีกเนี่ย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  <laughs> อ่าจัดไปตามนั้นจัดไปตามนั้นนะครับเอาเจอด้วย ดี เจ อาร์ เจ็ดด้วยครับ อ่า ดี เจ อาร์ เจ็ดด้วยไงแล้วก็ โอ เอ ก็ โอ เอ ก็เจ็ดใช่ไหม ดี เจ อาร์ ก็เจ็ด โอ เอ ก็เจ็ดแล้วก็เจ็ดกับสองทำเราได้ต่างก็เจอเจ็ดอยู่เดียวเออก็แถวเจ็ดแถวเจ็ดมีอะไรเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงหัวตรงไหล่ <laughs> ดูให้ดีนะตรงหัวตรงไหล่จัดไปอ้าวนี่โอ้โหอาจารย์ขนาดเล่นจะบอกอาจารย์บอกมาเลยไม่ได้มันก็จะบอกอยู่นี่ไหล่ตรงหัวตรงไหล่ <laughs> อ่าจัดไปตามนั้นสายบัญยาวนะอ้าวอันนี้ก็คือ Executive Channel ขออนุญาตครูเอาขึ้นมาให้ท่านดูนิดหน่อยนะสายเอ่อ Executive Channel นี่นะว่าไปตามนี้เลยอ่าพรุ่งนี้จะเป็นระบบสมาชิกเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ท่านดูอ่ะครูขออนุญาตครูก่อนแล้วกันขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว นะขออนุญาตเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็น super win เลยนะ super win รัฐบาลก็สุดยอดนะวันนั้นที่บอกว่างงๆอันนี้คือ super win รัฐบาลเต็มๆเลยนะ super win รัฐบาลไปดูสิครับอันนี้ super win วันนี้ super win นี่เป็นวิชาที่สุดยอดมากนะเนี่ยครับตามนี้เลยนะตามนี้เลยมีไหมล่ะเมื่อกี้ตรงหัวตรงไหล่ผมเมื่อกี้ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ่าถ้ามีก็จัดหนัก <laughs> จัดหนักแล้วจะเป็นยังไงจะจะอะไรหรือเปล่าลูกอีกเรื่องหนึ่งนะท่านมันต้องมาเชื่อผมนะ เออผมบอกจัดหนักจัดหนักจัดตามอาจารย์นี่แหละเป็นอย่างนั้นมาบ่นเราอีกเออมาเคืองเราอีกไม่ได้นะเออต้องต้อง <laughs> ถ้าต้องเรียนรู้ไงเออเพราะไหนบอกอาจารย์ตรงหัวตรงไหล่นะจัดหนักตรงหัวตรงไหล่แต่นี่หัวที่หัวตามไม่ได้เลยนะท่านจะมาเชื่อผมไม่ได้ผมก็ว่าไปตามผมนี่แหละเออจะมาเชื่อผมไม่ได้นะอ้าวตามนั้นนี่ก็ตามนี้ครับอันนี้ก็คือ super win ครับ super win ผมไม่อธิบายนะตัวล็อกตัวเป้าจะไม่ได้บอกนะครับสมาชิกท่านรู้อยู่แล้วตัวล็อกตัวเป้านะวันนี้ใครอยากได้ตัวล็อกตัวเป้าเข้าไปเรียนครับเข้าไปเรียนแล้วเข้าไปเรียนผมจะบอกนะวันนี้เข้าไปเรียนนะครับผมจะบอกบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงแล้วผมจะบอกตัวล็อกตัวเป้านะวิธีการหา super win หายังไงเนี่ยจะเดี๋ยวจะบอกด้วยแล้วก็ในเรื่องของ pattern แต่ละแต่ละแต่ละวันแล้วก็แต่ละช่วงช่วงเวลาด้วยถือว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมาก <coughs> วันนี้เราจะมีอะไรมาแถมแถมนิดหน่อยได้ด้วยเหมือนกัน ท่านใดที่ชอบไปต่างประเทศอะหุ้นต่างประเทศอะนะชอบไปเทรดหุ้นต่างประเทศอะท่านใดที่ชอบแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีคนมาแถมแถมให้นิดหนึ่งนะถ้าท่านถ้าท่านชอบตรงนั้นนะอ่าอ่าจะเรียกมีคนมาแถมแถมให้ตลอดตลาดหุ้นไทยด้วยนะตลาดหุ้นไทยด้วยถ้าใครชอบวันนี้เข้าไปเรียนวันนี้เข้าไปเรียนจะมีแถมแถมจะมีแถมเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของก็จะมาครับเจ้าของวิชาจะมานะสุดยอดมากๆอ้าวตามนั้นแล้วกันนะอันนี้ก็ว่าไปตามนี้อ้าวอันนี้ก็สาย super win นะอ้าวมาดูตรงนี้อ้าวตัดไปตามอันนี้จะเป็นอันนี้เป็นกลุ่มดาวที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนั่นแหละอันนี้การแบ่งกลุ่มดาวก็เยอะตามนี้นะแปดศูนย์ห้าหกสามสองสี่นี่คือกลุ่มดาวกลุ่มดาวกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะก็เยอะหน่อยกลุ่มนี้จะเยอะหน่อยโอ้โหมันเยอะอาจารย์ก็ใช่มันเยอะดิเพราะกลุ่มดาวเขาเป็นอย่างนี้ก็เราก็ว่าไปตามกลุ่มดาวถ้าท่านมักน้อยท่านก็มากลุ่มดาวฝั่งนี้คือเจ็ดเก้าหนึ่งไงเจ็ดเก้าหนึ่งนี่คือน้อยมากก็มีแค่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแค่นี้เองแล้วก็เจอเจ็ดด้วยสองกับเจ็ดทำอะไรต่างเอ้าเจอเจ็ดเจอเจ็ดก็จัดไปทีเนี่ยเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแค่นั้นเองมีแค่สองตัวเออแต่บังเอิญไม่ชนกับตัวเมื่อกี้นะตรงหัวตรงไหล่ไม่ชนกันนะถ้าชนกันก็โอ้โหวางเลยแต่นี่มันไม่ชนกันเพราะไม่ชนกันต้องต้องคิดดิเออต้องคิดว่าเออเราจะไปใส่มากวางมากก็ไม่ได้เพราะมันไม่ชนกันครับเออท่านเนี่ยวิธีการเราก็ต้องเข้าใจแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมพูดแล้วท่านไปโอ้โหจัดเต็มจัดเต็มแล้วไปจัดเต็มบอกโอ้โหไม่มาเลยอาจารย์จัดเต็มจัดอาจารย์อะเต็ม <laughs> ไม่ได้นะท่านต้องดูด้วยท่านต้องพิจารณาด้วยไม่เชื่อผมไม่ได้นะห้ามเชื่อเด็ดขาดเลยเนี่ยไม่ไม่ได้ครับไม่เชื่อได้จริงแต่ท่านมีความถ้าท่านมีความรู้แล้วท่านจะเข้าใจว่าควรจะจัดตรงไหนอะไรตรงไหนอะไรต่างๆนานานี่นะ ตามนี้อ้าวเนี่ยอ้าว dynamic มันหายไปนิดหนึ่งนะครับตามนี้นะอ้าวตามนี้แล้วกันเนี่ยผมก็ขึ้นให้ท่านดูตามนี้เดี๋ยวผมขยับมานิดหนึ่งอันนี้การแบ่งกลุ่มดาวการแบ่งกลุ่มดาวก็จะได้สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็เยอะหน่อยกลุ่มฝั่งนี้ก็แปดศูนย์ห้าหกสามสองสี่แต่ถ้าท่านดูตรงนี้สองกับเจ็ดทำร้อยตังฝั่งนี้เราก็เจอสองใช่ไหมเราเจอสองถ้าก็จัดแค่สอง แปด สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สอง สี่ สอง สี่แค่นี้ นะแค่นี้เองเพราะเราเจอสองนะถ้าสองเขาจะมาฝั่งนี้เราเจอเจ็ดก็ง่ายหน่อยเพราะฝั่งนี้ท่านไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะมีแค่นี้เองนะมันมีแค่สามแค่ตัวแค่นี้เองไม่ได้เยอะไงอันนี้ฝั่งนี้สบายถ้าเข้ามาก็เราเขาสบายเราถ้าเข้ามาก็สบายเราถ้าเขาไม่มาก็เราก็เหนื่อยเราใช่ไหมแล้วก็ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่ามันน้อยไงแต่ถ้าฝั่งนี้ติดเข้าไปมานี่จะเหนื่อย <laughs> เพราะมันเยอะใช่ไหมล่ะอ่าแต่ว่าเขาเราเจอสองไงอ่าถ้าก็เจอสองถ้าก็ดูอีกแล้วนี่สอง อ่าวันนี้คือนี่คืออะไรแล้วไปดูเบสด้วยนะเบสก็เก้าสองสามหนึ่งใช่ไหมเก้าสองสามหนึ่งก็เจอสองนี่ครับว่าอยู่มันก็จะมีแค่สองอะไรสองสามสองสองสามนี่ครับหนึ่งกับเก้ามันอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมก็มีแค่สองสามตัวเดียวเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีการดูถ้ามีความรู้ท่านจะตัดเลยฝั่งนี้เยอะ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 ไม่มีอะไรนะมีแค่สองสามตัวเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยจะมาหรือเปล่าสองสามเนี่ยอยู่ไหนละสองสามเนี่ยเออทำไมสองสามหายไปไหนเนี่ยเออสองมันหายนะแพ้แถบนี้สองมันหายนะครับอ่าสองสามมันหายไปนะจริงมันต้องมีสองสามเลยนะ อ่ามันมีมัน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 หายแถบสามไปนะครับสามสองสามสี่เนี่ยอย่าลืมใส่เข้ามานิดหน่อยนะครับสามสองสามสี่เนี่ยมันมันหาย มันหายสามไปครับ <coughs> อันนี้มันแปดอันนี้มันศูนย์อันนี้มันห้ามันหกแล้วก็สองสี่แล้วก็สามสองสามสี่ครับสามสองสามสี่แล้วก็ใส่มาด้วยนะครับสามสองสามสี่เนี่ยอ่าใส่เข้ามาด้วยสามสองแล้วก็สามสี่ครับเนี่ยใส่มาด้วยมันจะได้เต็มสูตรเขาพอดีเป๊ะนะสามสองสามสี่เนี่ยถ้าก็จัดแค่นี้ก็พอเนี่ยมันเจอสามสองไงเห็นไหมครับเจอสามสองเจอสองสามแค่นั้นเองเพราะหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วเก้าก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มันมาก็คือหนึ่งเก้าเห็นไหมเนี่ยตัวสิบสองเบสเข้ามาจับคู่กันได้อยู่แล้วก็หนึ่งเก้าใช่ไหมเนี่ยก็เจ็ดหนึ่งเก้าท่านก็จัดไปตามนั้นนะเนี่ยมันอยู่แค่นี้ถ้าท่านมีความรู้ท่านก็จะวางได้ใช่ไหมอ้าวตามนี้นะอ้าวทีนี้เราไปดูสายหวานสั้นที่ท่านชอบนะสายหวานสั้นเอาดูใบเขียวมันทำโอ้ใบเขียวนี่โอ้เขียวจริงๆเขียวจริงๆท่านดูให้ดีนะเขียวเนี่ย เขียวไม่ใช่ธรรมดานะเขียวคืออะไรท่านต้องเข้าใจด้วยนะคำว่าเขียวคืออะไรเนี่ยเออมันต้องมีมันต้องมีอะไรทำไมถึงไม่มีอะไรเลยแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรนะเขียวนี่รู้ไหมเขียว <laughs> วันนี้ผมว่าวันนี้เขียวจริงๆ <laughs> เขียวทั้งกระดาน <laughs> วันนี้เขียวทั้งกระดานนะวันนี้เขียวทั้งกระดานจำไว้เขียวทั้งกระดาน <laughs> เอาจัดไปเอาสายหวานสั้นครับ สายหวานสั้นใบเขียวนี่ผมส่งให้ท่านเลยนะท่านใดที่ยังไม่ได้ก็แจ้งไปนะครับอ่านี่สายหวานสั้นจะได้ตามนี้นะหวานสั้นจะได้ตามนี้ครับหวานสั้นเนี่ย หวานสั้นตามนี้เลยนะหวานสั้นตามนี้ผมบังอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอหลบก่อนขอขอขยับนิดหนึ่งครับท่านจะได้เห็นนี่สายหวานสั้นนะเดี๋ยวผมขอขยับผมนิดหนึ่งครับเนี่ยอันนี้สายหวานสั้นหวานสั้นก็ตามนี้เลยครับเนี่ยอ้าวมีไหมล่ะตรงศีรษะมาเมื่อกี้เอ้าตรงศีรษะเมื่อกี้ก็ยังมาตามมาอยู่เนี่ย <laughs> แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้อ่าตรงเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้เรามันตามมาตรงนี้ด้วยนะท่านมองดูให้ดีแต่เมื่อกี้ตรงศีรษะกับไหล่เมื่อกี้แล้วมันก็ตามมาตรงนี้ด้วยสายหวานสั้นนี่นะอันนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วครับสายวิเคราะห์เจาะจัตโลก็จัดไว้ตามเดิมเลยเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งสองหกสองหนึ่งครับตามนี้นะก็หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดหกนี่คือตามระบบอยู่แล้วครับถ้าสายหวานสั้นก็จัดไปตามนั้นสายเจาะอ้าวไปดูสายเจาะครับ เจาะไว้วันนี้ครูเจาะไว้ที่ เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่สองครับเจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่สองเออทำไมไม่มีเจ็ดห้าเจ็ดสามอาจารย์เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีครับอันนี้มีเจ็ดกับสองอันนี้มีสี่กับเก้าเพราะฉะนั้นเราไปเจาะตรงนี้เราก็จะได้เจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่สองตามนั้นนะถ้าเรายึดเจ็ดก็มีแค่เจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่ถ้าเจ็ดเก้าก็ไปเจอในกลุ่มของเมื่อกี้ไงเจ็ดสี่ก็ข้ามกลุ่มถ้าเจ็ดเก้าก็ตรงในกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ก็มีสิทธิ์ที่จะมาเจ็ดเก้าได้ใช่ไหมเนี่ยวิธีการเหล่านี้แหละครับที่ผมถึงอยากให้ท่านเรียนรู้ไงเพราะท่านเรียนรู้แล้วท่านก็สามารถวิเคราะห์ได้นะวันนี้ Star of Dynamic คือสามใช่ไหมกับสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดสี่ สามสี่สองนี่ก็จัดไปตามนั้นแล้วก็ แอล ดี เขาหนึ่งเจ็ดหกเลยนะหนึ่งเจ็ดหกก็เจอหกเนี่ยเจอเจ็ดเนี่ยก็เจ็ดเก้าเจ็ดสี่แต่ถ้าเอาตามที่ในกลุ่มของเขาคือเจ็ดเก้าใช่ไหมอ่าเนี่ยตามกลุ่มของเขานะถ้าเขามาตามกลุ่มเขาอ่ะถ้าเขาไม่แยกกลุ่มอ่ะไม่แยกกลุ่มไม่แยกสามัคคีกันเขาก็มาในกลุ่มของเขาคือเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ใช่ไหม อ่าถ้าก็มาอ่าเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาในกลุ่มของเขาถ้าแต่ตรงนี้เราเจอเจ็ดเก้าพอดีไงใช่ไหมอ่าอาจจะมาตามนี้หรือเปล่าที่ผมเจาะไว้นี่นะตามนี้นะอ่าไปดูสายดาวสายดาวเราน่าจะเจอสี่นะ สายดาวเจอสี่ครับอ่าเจอสี่ครับรอบสิบแปดนาฬิกาเจอสี่แต่จริงๆแล้ววันเนี้ย แอล ดี ลัคนาออกที่เดียวกัน ออกที่เดียวกันแต่ แอล ดี นี่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะแต่วันนี้ผมเอาแค่รอบสิบแปดนาฬิกาครึ่งมาให้ท่านดูนะครับ แต่ว่าก็คือ ดี เจ อาร์ จะเหมือนกันหมดทุกรอบนะเหมือนกันหมดทุกรอบเลยนะ ดี เจ อาร์ จะเหมือนกันหมดทุกรอบแต่ตรงนี้ก็เราเจอสี่ในเป็นสายดาวสี่เป็นสายดาวแล้วก็มีแค่สี่เจ็ดสี่หนึ่งแต่ผมก็ขอวางสี่หนึ่งไงนะขอวางสี่หนึ่งนะท่านจะสี่เจ็ดก็ได้นะแต่ว่าผมว่าขอขอวางสี่หนึ่งแล้วกันสี่เจ็ดผมคัดออกแล้วกัน <laughs> คัดออกอีกแล้วเหรออาจารย์ <laughs> อ่าก็ก็ก็คัดออกแล้วกันสี่เจ็ดแล้วแต่ท่านอ่ะแต่ว่าผมเอ่อสี่หนึ่งอ่ะนะไม่ต้องมาตามผมหรอกนะผมก็สี่หนึ่งตามนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือสี่แปด อ่าหกสามสองศูนย์ห้าผมก็เลยวางสี่สามไว้ครับแล้วก็หกสี่สามแล้วก็ห้าหกสี่สามสี่ตัววิน นะอันนี้รอบสิบแปดนาฬิกาครึ่งนะก็วางไปตามนั้นจัดไปตามนี้แล้วกันส่วนรอบสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ด สิบ เก้านี่ก็ใกล้เคียงกันอ่ามันใกล้เคียงกับว่าออกราศีตุลเหมือนกันนะก็เรียกอยู่ในราศีตุลธาตุลมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงกันผมก็เลยทำมาให้ท่านดูประมาณนี้นะครับส่วนจะเป็นสมาชิก Executive Channel ผมขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็โดยพรุ่งนี้ค่อยติดตามทางช่อง Executive Channel แบบเต็มๆล้วนๆนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะให้ท่านเต็มทุกท่านเลยนะก็อยู่ที่เราด้วยนะก็ใช้ พิจารณาใช้วิจารณญาณด้วยนะเพราะว่าผมวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุในชุดคัมภีร์รวยนั่นแหละครับผมก็เอามาวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูส่วนท่านใดที่ รอหนังสือก็ต้องขอบคุณท่านมากๆที่ที่ที่รอนะที่รอที่เสียโอกาสรอนะ บางครั้งก็ทักท้วงมาพอสมควรก็ต้องขอขอบคุณท่านมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องขออภัยท่านด้วยที่ช้าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละนะหลังนี่แหละก็จะทยอยให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนั้นรออีกนิดหน่อยนะขอตรวจสอบเล็กน้อยนะครับกำลังดำเนินการอยู่นิดหนึ่งนะก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะทุกอย่างนะครับถ้าเราเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงแล้วก็ยึดอยู่ในแนวทางของเรานะยึดในจุดที่ท่านเรียนไปนะยึดในวิชาที่ท่านได้ความรู้ที่ท่านมีเอามาวิเคราะห์ตามหลักผมก็ยึดอยู่แค่นี้นะไม่มีอะไรเราก็ยึดอยู่แค่นี้ได้บ้างอะไรบ้างแล้วแต่แต่ว่าเราต้องมีจังหวะของเราแค่นั้นเองแต่โดยเฉพาะและสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาววันนี้ที่ท่านเข้าเรียนเนี่ยวันนี้ท่านจะได้โอกาสพิเศษมากๆเลยนะมากๆใครไม่เข้าไปวันนี้ถือว่าพลาดโอกาสอย่างยิ่งใหญ่เลยนะวันนี้นะบ่ายสามโมงนะครับก็สามารถที่จะทักไลน์ไปได้ที่บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด บี เอ เอ็น เอ็ม โอ อาร์ ดี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าแปด ครับแล้วก็โทรศัพท์ก็ศูนย์หกสี่สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์นะท่านก็สามารถที่จะทักไปตรงนั้นได้วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่สนับสนุนช่องรายการด้วยแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ